เกียร์แปดดาวผมก็ยังไม่เห็นเลยมาโอ้โห ยิ่งกว่าตู้โบนโนมาสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกในทุกเกมเป็นอย่างมาก ผมขอแนะนำเป็นมารุช็อปกันเลยนะผมบอกได้เลยว่าทุกแพ็กเกจนะผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย การันตีความปลอดภัยนะผมเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า สาม ปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง iSunFunny อยู่เกม LINE Rangers ด้วยนะผมรอบนี้ก็ล็อกอินเข้ามาก็ได้รับทางด้านของตารางล็อกอินเป็นวันที่สองไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับใครที่เข้าตอนสี่ทุ่มก็จะได้ตารางล็อกอินอีกหนึ่งวันนั่นเองอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำตามล่าทางด้านของเกียร์ใหม่นั่นเองอ่ะสำหรับตอนสี่ทุ่มนะผมตู้เพิ่มโอกาสก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับตอนสี่ทุ่มของวันนี้ตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพอ่ะแล้วก็จะมีตู้เพิ่มโอกาสเกียร์เข้ามาด้วยนะผมอ่ะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอ่ะตอนนี้ผมอัดคลิปก็เป็นช่วงดึกแล้วนะผมอ่ะก็เกือบเช้าแล้วแหละสำหรับตอนนี้ พี วี พี นะผมอ่ะในรอบนี้ปิดลีกตอนประมาณตีสามนะผมตีสามห้าสิบเอ็ดนาทีเลยนะผมก็ถือว่าโอ้โหเกือบเกือบตีสี่กันเลยนะผมสำหรับปิดลีก พี วี พี ในรอบนี้ผมก็จบอยู่ที่ลีก ทองสามนะผมเดี๋ยวผมก็จะเอา ruby อ่ะหกสิบ ruby มาถลุงเปิดละกันเนื่องจากว่าผมหัวร้อนนะผมอ่ะผมไปเปิด ไอ ดี หลักหลายร้อย ruby เลยแต่ว่าดันเปิดไม่ได้อะไรเลยนะผมแล้วก็เติมไปหลายแพ็คด้วยแต่ก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะผมอ่ะผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาเปิดที่ ไอ ดี เล็กๆน้อยๆของผมแล้วกันมีกี่ ruby ผมก็จะเปิดตามนั้นเลยนะผมอ่ะผมก็จะมาเปิดทาง ทางหน้าของตู้เกียร์ตัวนี้ดีกว่านะผมเนื่องจากว่าผมต้องการเกียร์ธาตุไฟด้วยนะผมมาเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าสี่สิบ ruby ของผมจะเกิดไหมนะผมช่วงที่ผมเปิดก็เป็นช่วงเกือบจะเช้าแล้วนะผมมาโอ้โหเป็นเกียร์คาถาอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเกียร์คาถาราชินีแซลลี่นะผมค่าก็ถือว่าใช้งานได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้อ่ะก็ถือว่าประเดิมด้วย ไอ ดี แรกก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะและอีกอย่างหนึ่งผมก็ขอฝากไว้หน่อยละกันก็เป็นทางด้านของ Maru Shop นั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมย้ำว่าระบบ iOS อ่ะในราคาที่ถูกกว่าในเกมเป็นอย่างมากได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะผมช่วงนี้ระบบ Android อ่ะหลายช่องทางก็ไม่ได้รับเติมแล้วนะผมผมแนะนำว่าสาย Android ที่อยากเติมแพ็กเกจผมก็แนะนำไปเติมที่ Maru Shop กันได้นะผมถึงแม้ว่าจะเป็นในระบบ iOS แต่ว่าทุกแพ็กเกจก็สามารถกดรับได้ตามปกติเลยนะผมอ่ะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะผมเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ดีถัดไปกันเลยนะครับผมก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ไอ ดี เลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่า ไอ ดี เลมผมจะจบลีกไหนแล้วก็จะได้ ruby มาเท่าไหร่กันนะผมเดี๋ยวผมก็จะมาถลุงเปิดให้หมดเลยนะผมอ่ะมีเท่าไหร่ก็เปิดให้หมดเลยรอบนี้คือผมต้องการเกียร์มากๆผมบอกเลยว่าเกียร์ในรอบนี้เป็นเกียร์ที่ดีมากๆแล้วผมก็มองว่า ใครที่เปิดได้นะผมอ่ะก็ถือว่ายกระดับทีมได้ในระดับหนึ่งเลยแหละอ่ะเดี๋ยวก็มาลุ้นกันที่เกียร์ด้านบนและกันนะผมเนื่องจากว่า ไอ ดี นี้ผมก็ต้องการเกียร์นะของอ่ะกระบองธาตุน้ำเหมือนกันถ้าได้มาผมก็จะเอาไปใส่ให้กับทางด้านของน้องเลมนั่นเองอ่ะถ้าผมได้มาผมทำคลิปรีวิวแน่นอนนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ติดให้กับน้องเลมว่าเป็นยังไงการนะผมอ่ะก็ขอให้ได้ก่อนละกันสำหรับวันนี้ขอให้ได้โอ้โหเป็นทางด้านของรองเท้าฟีนิกซ์มานะผมอ่ะก็ถือว่า fail ไปในระดับหนึ่งเลยเหลืออีกสี่สิบ ruby สุดท้ายไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้ไหมนะผมอ่ะทีแรกผมกะว่าจะดอง ruby ไว้นะผมแต่ว่า ผมก็ไปเปิดที่ ไอ ดี หลักอ่ะ ไอ ดี หลักผมก็เปิดไปประมาณสี่เกือบสี่ร้อย ruby นะผมผมยังไม่ได้ทางด้านของเกียร์ใหม่เลยนะผมอ่ะแต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจเติมแพ็กเกจแล้วก็ไปเปิดเกียร์อีกโอ้โหบอกเลยว่าเกลือหนักมากๆนะผมอ่ะ ไอ ดี นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่เกลือเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมก็ขอไปเปิดกันที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผมมาตอนที่ ไอ ดี ของโยเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม ไอ ดี นี้ก็ล็อกอินเข้ามาได้รับทางด้านของตารางล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมอ่ะสำหรับใครที่ล็อกอินเข้าเร็วนะผมก็จะได้ทางด้านของตั๋วกาชาห้าไปมาเปิดโคลาโบนี้นั่นเองอ่ะสำหรับ ไอ ดี นี้จะจบลีกไหนกันเดี๋ยวก็ไปรับ ruby กันนะผมอ่ะก็น่าจะได้ ruby ไม่กี่ ruby ไหมนะผมเพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้เล่น พี วี พี ด้วยนะผมอ่ะก็โอ้โหน่าจะจบลีกประมาณแถวแถวลีกทองนะผม ไอ ดี พวกนี้อ่ะก็จบลีกทองจริงๆด้วยนะผมเดี๋ยวผมก็อาจจะมาเปิดกาชาแล้วกันเดี๋ยวลองไปซื้อตั๋วกาชามาเพิ่มหน่อยละกันนะผมน่าจะมีอ่ะตั๋วกาชาขายอยู่แหละอ่ะก็ห้าใบน่าจะซื้อได้ไหมนะผมสำหรับตรงนี้ไม่รู้ว่าจะซื้อทันหรือว่าซื้อครบหรือเปล่านะผมอ่ะตอนนี้ก็ได้มาอ่ะโอ้โหขาดอีกนิดนึงนะผมอ่ะไม่รู้ว่า จะพอไหมเดี๋ยวผมขอซื้อเพิ่มก่อนนะผมอ่ะน่าจะพอแหละสำหรับตรงนี้อ่ะ โอ้โห พอไหมพอไหม หรือจะตันแค่โอ้โหหมดพอดีนะผมอ่ะเหลืออีกประมาณ ห้าพัน เพชรกิว กับอีกหนึ่งตัวกาชาที่ผมต้องการโอ้โหดันไม่ได้ซะงั้น อ่ะก็เดี๋ยวค่อยมาเปิดกันทีหลังละกันนะผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันที่ตู้ตู้นี้ละกันอ่ะเดี๋ยวผมขอโยกมาเปิดตู้ล่างละกันนะผมเนื่องจากว่าตู้บนผมเปิดมาสอง ไอ ดี แล้วผมยังไม่เห็นแบบเกียร์เจ็ดดาวออกมาเลยนะผมแม้กระทั่งเกียร์แปดดาวผมก็ยังไม่เห็นเลยมาโอ้โห ยิ่งกว่าตู้บนโน่มาก็ได้ทางด้านของไม้กวาดสายฟ้ามาก็ถือว่าเกลือนะผม ไอ ดี นี้ก็เกลืออีกแล้วเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ดีถัดไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ดีป้ายม่วงนะผมไอดีป้ายม่วงน่าจะจบลีกสูงประมาณนึงเลยนะผมไม่รู้ว่ารอบนี้จะจบลีกไหนกันเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าผมจะจบลีกเท่าที่ผมแบบคาดหวังไว้ไหมนะผมน่าจะจบลีกแถวแถวลีกอ่าประมาณเพชรเพชรใต้อยู่นะผมไม่ก็ทองนะผมประมาณนี้มาจบลีกทองหนึ่งนั่นเองก็ได้มาหนึ่งร้อย ruby เดี๋ยวก็มาเปิดกาชาการผมอ่ะสองครั้งมาลุ้นกันว่าผมจะเปิดได้ไหมนะผมรอบนี้ขอเป็นเกียร์ธาตุน้ำหรือธาตุไม้ก็ได้อ่ะเอาเป็นเกียร์ธาตุน้ำแล้วกันพ่อผมมาก็ขอให้ได้สักชิ้นหนึ่งเถอะสำหรับรอบนี้ผมเปิดมาก็หลายร้อย ruby เหมือนกันผมไม่รู้ว่าช่วงที่ผมเปิดเป็นช่วงที่กาชามีคนเปิดเยอะไหมผมอ่ะโอ้โห เหรียญผู้พิทักษ์โลกอ่ะก็เป็นเหรียญที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะเหลืออีกสี่สิบปีสุดท้ายขอให้ได้เถอะผมในรอบนี้อ่ะในรอบนี้นะผมเท่าที่ผมสังเกตมาหมวกของแจ็ค เดอะ ริปเปอร์นะผมเท่าที่ผมไปดูมาหลายๆช่องเปิดการผมค่าจะเป็นค่าล็อกเลยนะผมก็จะเป็นค่ามาตรฐานก็คือ เป็นค่าแบบค่าทองเลยนะผมอ่ะเกียร์ชิ้นถัดไปได้เป็นปืน Planet Sniper ไอ ดี นี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้นะผมเนื่องจากว่าเป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างที่ตึงมือในระดับหนึ่งแล้วนะผมแล้วก็เกียร์ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ดีถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ดีอดัมนมไอดีอดัมไม่รู้ว่าผมจะจบลีกสูงหรือเปล่านะผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเหมือนกันไอดีนี้อ่ะไอดีมหาศึกคนชนเทพอีกหนึ่งไอดีนะผมบอกเลยว่าตัวมันเหมือนกับ ไอ ดี ของเอลซ่าเป๊ะเลยนะผมตัวแบบแทบจะก๊อปวางเลยนะผมแต่ว่า ไอ ดี เอลซ่าตอนนี้ผมก็ได้ตัวเสริมเข้ามาอีกแล้วนะผมที่เป็นในรอบของมหาศึกคนชนเทพสองเองอ่ะก็ได้มาหกสิบรูบี้อีกแล้วนะผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันที่ อ่าตู้กระชาตู้บนละกันเนื่องจากว่าถ้าได้ตู้บนมาก็เป็นเกียร์ที่ดีเหมือนกันแล้วก็สามารถติดกับเรนเจอร์ได้แทบจะทุกตัวเลยนะผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้ไหมนะผมผมจะมีดวงกับเขาไหมโอ้โห ก็ตามนั้นเลยนะผมรูบี้น้อยๆแทบจะแบบไม่ได้สกิดเลยนะผมก็ได้ทางด้านของเข็มขัดโจรสลัดมานะผมอ่ะก็ถือว่าเกลืออีกแล้วนะผมไอดีนี้อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอดีที่ผมสะสมเกลือเหมือนกันนะผมสำหรับใครที่เปิดได้เกลือหรือว่าเปิดได้เกียร์ในรอบนี้ก็อย่าลืมมาขิงผมได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะผมว่าเปิดได้สี่สิบรูบี้หรือว่าเปิดได้กี่รูบี้กันก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาขิงกันได้นะผมเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ไอดีถัดไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี Elsa นะผม ไอ ดี Elsa บอกเลยว่าผมเพิ่งปั้นตัวนี้ max ไปนะผมอ่าก็สำหรับใครที่รอดูคลิปรีวิวอยู่ก็สามารถรอดูกันได้นะผมบอกเลยว่ามีความน่าสนใจเหมือนกันนะผมสำหรับตัวของเฮอราเคสนะผมอ่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นตัวที่ผมค่อนข้างที่ชื่นชอบประมาณหนึ่งเหมือนกันนะผมในรอบนี้คือผมชอบแทบจะทุกตัวเลยนะผมผมก็เลยตัดสินใจปั้นเองอ่ะเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันที่ตู้กาชาไม่รู้ว่ารูบี้ผมอาได้กดรับหรือยังนะผมในสมุดสะสมถ้ายังไม่ได้กดรับก็มากดรับกันก่อนนะผมอาน่าจะเหลืออีกไม่กี่รูบี้น่าจะเปิดได้ประมาณสามครั้งเลยนะผมอ่ะก็มาลุ้นกันว่าผมเหลืออีกไหมหรือผมต้องไปปั้นตัวเสริมมาอีกอ่ะถ้าผมต้องไปปั้นอีกเดี๋ยวผมขออ่ะน่าจะต้องไปปั้นนะผมเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่ผมหาได้ห้ารูบี้ละกันนะผมอ่ะอ่ะตอนนี้ผมก็หาได้อีกห้ารูบี้มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวก็ไปจัดกันที่ตู้เกียร์เลยนะผมว่าไอดีนี้ผมจะเปิดได้ไหนไอดีนี้ผมไม่เคยมีเกียร์โดนแน่นอนมาก่อนเลยผมได้ชิ้นไหนก็ถือว่าดีมากๆถ้าได้เกียร์ธาตุไฟยิ่งดีไปใหญ่นะผมเนื่องจากว่าผมจะมาติดให้กับตัวของบากินั่นเองไอดีนี้บากิผมปั้นเก้าดาว max นะผมผมก็เลยต้องจัดเกียร์สุดให้นั่นเองอะเกียร์ชิ้นแรกโอ้โหสะดุ้งหมดเลยนึกว่าเป็นเกียร์ใหม่ที่ผมเป็นทางด้านของกระบี่คู่ของเล่าปีนั่นเองมาเหลืออีกประมาณสองครั้งเดี๋ยวเรามาลุ้นว่าไอดีนี้ผมจะได้เกียร์โดนแน่นอนชิ้นแรกของ ไอ ดี หรือเปล่าหรือว่าต้องเกลือไปแบบแบบนี้นะผมมา ชิ้นถัดไปได้เป็นนาฬิกาแห่งโชคชะตานะผมโอ้โหเกลือหนักมากขอทำใจแป๊บนึงแล้วก็กดตกลงไปนะผมมาเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหมขอให้ได้สักชิ้นหนึ่งก็ได้นะผมเกียร์โดนแน่นอนโอ้โห ก็ได้หน้าของเสื้อคลุมยามค่ำมานะผมก็ตามนั้นเลยนะผมมาก็เกลืออีกแล้วนะผมไอดีนี้ก็ตามคาดเลยนะผมก็เกลือตามนั้นเลยอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะมีอีก ไอ ดี ต่อหรือเปล่านะผมเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ดีถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี Alice นะผม ไอ ดี Alice ก็น่าจะจบอีกประมาณนึงเหมือนกันอ่ะก็ไม่รู้ว่า ไอ ดี นี้ผมจะแบบมีดวงกับเขาไหมนะผมเพราะว่านานๆทีนะผม ไอ ดี นี้จะเปิดได้เกียร์นะของเกียร์โคลาโบนะผมแต่ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่านะผมมีแค่หกสิบรูบี้ทุกๆ ไอ ดี ผมได้แค่หกสิบรูบี้หมดเลยนะผมปกติแล้วผมน่าจะได้รูบี้มากกว่านี้นะผมไปดูกันที่กิวกันก่อนว่าเพชรกิวผมพอซื้อตั๋วกาชาไหมนะผมถ้าพอก็น่าจะจัดมาให้หมดเลยนะผมน่าจะจัดมาก่อนเพราะว่าตัวโคลาโบผมก็อยากได้เหมือนกันนะผมในรอบนี้ก็มาซื้อกันก่อนละกันโอ้โหเพชรกิวไม่พอในรอบนี้อ่ะเดี๋ยวขอไป แลกหน่อยละกันผมเผื่อจะแลกได้สักชิ้นหนึ่งก็เหลืออีกประมาณ ตั๋วกาชาอีกไม่กี่ใบผมผมก็น่าจะซื้อตรงนี้ได้อ่ะเดี๋ยวก็มาดูกันว่าผมจะซื้อได้ไหมหรือว่าผมต้อง รอเก็บไปแบบ อ่าคลิปถัดไปผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าผมจะได้เก็บไหมอ่ะน่าจะได้เก็บแหละสำหรับรอบนี้เหลืออีกสี่การ์ดอีกแล้วถูกไหมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันที่ตู้นี้ละกันว่าผมจะได้ไหมผมจะเปิดจนกว่าจะได้นะผมไม่รู้ว่าผมจะได้เกียร์ที่ผมต้องการหรือเปล่านะผมอ่ะก็ขอให้ได้เถอะ โอ้โหตามนั้นเลยนะผมก็ได้เป็นนาฬิกาแห่งโชคชะตานะผมอ่ะก็ โอ้โหก็ fail เหมือนกันนะผมในรอบนี้อ่ะก็สำหรับใครที่เปิดได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมว่าเปิดได้เกียร์กันหรือเปล่าหรือว่าเปิดได้เรนเจอร์กันหรือเปล่านะผมสำหรับตู้เพิ่มโอกาสที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะผมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่มาดูช็อปกันได้เลยนะผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆเกม LINE Rangers บอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมอ่ะสำหรับใครที่อยากจะเติมนะผมก็เป็นในระบบ iOS นะผมสำหรับสาย Android ที่อยากจะเติมก็สามารถไปเติมกันได้เหมือนกันนะผมถึงแม้ว่า Ruby จะแยกระบบกันแต่ว่าทุกแพ็กเกจก็สามารถกดรับได้ตามปกติเลยนะผมสำหรับใครสนใจลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ